สวัสดีครับ กลับมาเจอกันแล้วนะครับกับช่างปุย Pk Small Fast ครับผม วันนี้เราก็ จะมา test เครื่องคัดแยกข้าวกล้องนะครับ รุ่น อัปเกรดของเรานะครับ ขนาด หก ช่องนะครับ อืม นะครับองค์ประกอบของเครื่องนะครับ วันนี้จะพาชม องค์ประกอบเครื่องก่อนนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านที่เป็นข้าวเปลือกออกนะครับ อ่าอันนี้ผมทำการ test การปรับจูนไว้เรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีพวกเศษข้าวหลงเหลือเล็กน้อยนะครับผม แล้วส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นด้านของข้าวเปลือก เอ้ย ข้าวสารหรือข้าวกล้องออกนะครับ ครับผม แล้วก็ตัวสำคัญนะครับ ตัวการปรับจูนนะครับ จะมีอยู่ ด้านหน้าอยู่สองฝั่งนะครับ อ่าที่เป็นกลมๆนะครับ นี่นะครับ จะมีสองฝั่ง นะครับ ด้านนี้ กับด้านนี้นะครับ การปรับจูนนะครับ ก็ปรับให้เท่ากันนะครับ ทั้งสองฝั่ง นะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขาประกับด้านหลังนะครับ ไว้ยก ด้าน หลังขึ้นหรือกดด้านหลังลงนะครับ อ่า เราจะเจาะรูสล็อตไว้นะครับ อืม อันนี้ไว้สำหรับในกรณีที่คัดแยกข้าว ที่ เอ่อเมล็ดที่เล็กแล้วน้ำหนักเบานะครับ อย่างเช่นพวก เอ่อไรซ์เบอรี่หรือมะลิ แดงนะครับ เพราะว่าขนาดเม็ดของเขาเนี่ย เอ่ออาจจะ ในบางพื้นที่นะครับ อาจจะ เอ่อเล็กกว่า ของ เอ่อข้าวกล้อง หอมมะลินะครับ เราก็เลยทำเผื่อไว้นะครับ ให้มีการปรับจูนได้นะครับ การปรับจูนยังไงนะครับ ก็คือขันน็อตนะครับ แค่ด้านล่างนี้อย่างเดียวนะครับ มันจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งด้านนี้กับด้าน ด้านซ้ายและด้านขวาเหมือนกันนะครับ นะครับ การปรับจูนก็ คลายน็อตออกนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ ตั้งให้มันระยะให้มันเท่า ให้มัน มีระยะ เท่ากันนะครับ เอ่ออย่างเช่น ขออนุญาตแป๊บนะครับ อ่ะนะครับ อย่างเช่นนะครับ เอ่อเราต้องการความสูงในเบื้องต้นนะครับ เอาข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ เป็นเกณฑ์นะครับ การวัดคือวัดจากถาดนี่นะครับ ไม่ว่าจะวัดด้านหน้า เออด้านบนหรือด้านล่างนะครับ อ่า เอาใดส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ วัดลงมาให้ติดกับคาน ของโครงเครื่องนะครับ ต้องเป็น ตัวนี้เท่านั้นนะครับ จะวัดกับพื้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าพื้นเนี่ยมันจะไม่มีความเที่ยงตรงนะครับ อ่า แล้วก็วัดจากนี้ครับ สมมติว่าเราต้องการหกนิ้วสมมุตินะ อ่า แล้วก็ ขันน็อตตรงนี้ก่อนเลย ปรับก่อนเลยหกนิ้วนะครับ เราค่อยไปวัดฝั่งนู้นให้เป็นหกนิ้วเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ สรุปก็คือเอาไว้ปรับ ยกด้านหลังออกไปยกด้านหลังขึ้น หรือกดด้านหลังลงนะครับ ในกรณีที่ ต้องการ ให้ตัวถาดด้านหน้าเนี่ยให้มีความลาดชันมากยิ่งขึ้นนะครับ อืมครับส่วนมากก็จะใช้ในกรณีที่ คัดแยกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ซึ่งเมล็ดเขาเนี่ย ในบางพื้นที่เนี่ยจะเบากว่านะครับ อาอาจจะเบากว่านะครับในบางพื้นที่นะครับ สรุปก็คือเอาไว้ปรับให้มีความละเอียดมากขึ้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เอาไว้ปรับ จูนด้านหน้าเนาะ ในกรณีที่มีข้าวเปลือก เล็ดลอดมากับข้าวสารหรือข้าวกล้องนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็ให้ทำการปรับจูนนะครับ ก็แค่ ปรับในส่วนของตัวนี้นะครับสองฝั่ง นะครับคลายเท่ากันในการปรับจูนปรับยังไงนะครับ สมมติว่า เราเอาฝั่งนี้เป็นเกณฑ์นะครับ ถ้ามีข้าวเปลือกเล็ดลอดลงมากับข้าวสารนะครับแล้วก็ คลายน็อต ด้านนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ หมุนน็อตด้านนี้ด้านล่างนะครับ อ่านี่ครับ กดลงนะครับ สมมุติว่าเราต้องการปรับทีละ ครึ่งเซนนะครับ เราก็หมุนลงมาประมาณครึ่งเซนนะครับ กะกะเอานะครับ กะเกณฑ์เอา นะครับ อันนี้ต้องใช้ใช้ประสบการณ์เล็กน้อยนะครับ อืมนะครับ พอนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ อ่ะมาคลายน็อตฝั่งนี้นะครับ คลายฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็คลายน็อตด้านล่างนี้ลงนะครับ ครับคลายลงไปเรื่อยๆครับ จน ฝั่งนู้นได้แตะกับน็อตแล้วนะครับ แสดงว่าได้ลงมาตามเกณฑ์ที่ครึ่งเซนนะครับ จากนั้นก็ขันน็อต ส่วนด้านบนนะครับหนีบไปนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ โอเค อันนี้ผมจูนไว้แล้วเนาะ ก็มันจะมีคลิปอยู่ก่อนๆนะครับ ผมที่ผมทำการ สาธิตในการปรับจูนเครื่องไว้แล้วนะครับ ก็สามารถ รับชมในคลิปก่อนได้นะครับผม ส่วนนี้ผมบอกเป็นคร่าวๆก่อนนะครับ เป็นหลักเป็นหลักเกณฑ์ในการปรับจูน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ครับลิ้นปิดเปิดเราจะเป็นลิ้นอิสระนะครับ สามารถปิดเปิดได้ทั้งหกช่องนะครับ ครับต้องการเปิดรูมากรูน้อยในแต่ละช่องนี้ก็สามารถทำการเปิดได้นะครับ การเปิดนะครับก็ ในเบื้องต้นนะครับ เปิด ประมาณนะครับ ผมเจาะรูนะครับรูสล็อตเนี่ย สามเซนนะครับ เปิดในเบื้องต้นอาจจะเปิดที่สองเซนก่อนนะครับ ทุกรูเลยให้เท่ากัน นะครับ เพื่อให้ข้าวเนี่ยได้ลง การทำงานเนี่ยได้ลงแต่ละช่องเนี่ยเท่ากันนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ พอดี เราประกอบสองตัวเพื่อจะส่งลูกค้าใน ในช่วงนี้นะครับ อ่า ก่อนเปิดเครื่องทุกครั้งนะครับ ให้หมุน สายพานก่อนนะครับ บางทีเรา เอ่อ ไม่ได้ใช้หลายวันนะครับ อืม สายพานยังใหม่อยู่ อาจจะเข้ารูปนะครับ ให้หมุนระบบก่อน ครับ ก็หมุนยังไงนะครับ ก็ นะครับ หมุนตรงสายพานนี่ครับ หมุนนิดเดียวครับ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าให้มัน คลายตัวนิดน้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ก่อนหมุนนะครับ อย่าเพิ่งไปเสียบปลั๊กนะครับ หมุนเสร็จแล้วค่อยเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวเผื่อ เอ่อ เกิดอุบัติเหตุนะครับ เครื่องทำงานขึ้นมานี่หนีบนิ้วขาดนะครับผม อ่า โอเคแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าครับรอให้ข้าวเดินแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยข้าวจะออกมาเร็วกว่านะครับ เพราะว่าระยะในการเดินทางของข้าวเนี่ยจะจะสั้นกว่านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นข้าวเปลือกออกนะครับ อ่า การปรับจูนที่ เอ่อ ถ้าชำนาญแล้วนะครับ การปรับจูนเนี่ยก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้าวเปลือกก็จะไม่มีข้าว ไม่มีข้าวสารหรือข้าวกล้องมาปะปนนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เราก็มาดูฝักข้าว เป็นข้าวสารกันนะครับ อันนี้ข้าวเริ่มเดินแล้วนะครับ นะครับ ส่วนในเป็นที่เป็นข้าวสารหรือข้าวกล้องออกนะครับ จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่มีข้าวเปลือกปะปนมาเลยนะครับ เดี๋ยวดูใหม่ อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเป็นเอาข้าวสารมาทดลองนะครับ พอดีไม่มีข้าวกล้องนะครับผม ก็เลยเอาข้าวสาร ปลายข้าวนะครับ ผสมข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็เอามาทดลอง นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ข้าวที่จะนำมาใช้นะครับ ก็ ควรให้มีข้าวเปลือก มากหน่อยนะครับ ข้าวเปลือก เอ่อสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของข้าวนะครับ ข้าวเปลือก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวสาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ คือเน้นให้ข้าวเปลือกมีปริมาณเยอะๆนะครับ หน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็จะทำให้การปรับจูนได้ง่ายขึ้น ได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้ามีข้าวเปลือกน้อยเนี่ย ข้าวสารเยอะเนี่ย หรือข้าวสารเยอะกว่าข้าวเปลือกเนี่ย เวลาคัดนะครับ ข้าวสารที่เป็นข้าวต้นเมล็ดเต็มนะครับ มันก็จะมาทาง เอ่อ กับข้าว เปลือกนะครับ ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ถ้าในกรณีที่มีข้าว เปลือกน้อยนะนะครับ อย่างเช่นข้าวเปลือกมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ข้าวสาร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ถ้าข้าวเปลือกเยอะเนี่ย อืม ข้าวกล้องหรือข้าวสารเนี่ยจะไม่มา จะไม่เล็ดลอดมากับข้าวเปลือกนะครับ อ่านะครับ อัตราการผลิตของเครื่องขนาด หก ช่องนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลต่อชั่วโมง ขึ้นไปนะครับ อันนี้อัตราคือข้าวรวมนะครับ ข้าวก่อนคัดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของข้าวนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของข้าวด้วยนะครับ อันนี้ก็ บอกกลางๆนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลต่อชั่วโมงนะครับ อืม เสร็จแล้วนะครับ อืม หมดแล้วนะครับ ครับ ในการทำงานจริงก็เติมเรื่อยๆนะครับ อย่าให้ไม่ต้องให้ข้าวหมดก็ได้นะครับ ครับ อ่า นี่ครับ ในกรณีที่ไม่มีข้าวเปลือกแล้วนะครับ เครื่องนี้ก็จะแปรสภาพ เอ่อ จะเป็นการคัด ข้าวหัก กับข้าวต้นออกจากกันทันทีนะครับ ส่วนที่เป็นข้าวเมล็ดเต็มนะครับ ก็จะเล็ด ก็จะออกมาทางด้าน ที่เป็นข้าวเปลือกนะครับ อ่า ส่วนที่เป็นปลายข้าวหรือข้าวท่อนนะครับ ก็จะมาทาง เอ่อ ทางด้านข้าวกล้องออกนะครับ อืม นะครับ นะครับ นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องให้มีข้าวเปลือกค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็จะเพราะสาเหตุนี้นะครับ ถ้าไม่มีข้าวเปลือกเลยนะครับ เครื่องนี้จะแปรสภาพกลายเป็นคัดแยก ข้าวสารทันทีนะครับผม อืม เพราะว่าเครื่องเรานี้สามารถคัดแยกข้าวสารได้เลยนะนะครับ คัดข้าวต้นออกจากข้าวหักข้าวท่อนนะครับ อืม อย่างภาพนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะมีแต่ข้าว เมล็ดเต็มนะครับ ที่จะมา อืม อย่างนี้นะครับ จะมีแต่ข้าวเมล็ดสมบูรณ์นะครับ ที่เล็ดลอดออกมานะครับ อืม ครับ เอา โอเคแล้วส่วนที่เป็น ทางด้านข้าวนี่ก็จะเป็นคาบปลายนะครับออก โอเค นะครับ ก็สาระสำคัญของเครื่องเอ่อประเภทนี้นะครับ ก็มีสองประเด็นนะครับ สามารถคัดแยกข้าวเปลือกออกจากข้าวกล้องและข้าวสารได้นะครับ หลังที่สองก็คือสามารถคัดแยกข้าวสารก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม อืม โอเคนะครับ ก็ กับผมช่างปุย Pk Small Fast ก็ขอจบการสาธิตในการทำงานของเครื่องนะครับ แล้วก็สเปคของเครื่องในการ ใช้งานจริงนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ กับผมขอฝากช่องเราด้วยนะครับ ช่อง Pk Small Fast นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะครับ ก็จะมีตุ่มสีแดงๆนะครับ อยู่ทางด้าน อของ ของเครื่องเอ้ยของจอนะครับ อยู่ด้านล่างขวามือนะครับ สามารถกดตรงนั้นได้เลยครับ เพื่อเป็นการติดตามนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการจัดคลิป สร้างผลงาน ให้ท่านผู้ชม นะครับผมสำหรับวันนี้กับผมขอสวัสดีทุกท่านครับผม